สู้เพื่อแม่ค่ะ จากนาป่าดงด้วยจุดประสงค์ที่แน่วแน่ จะสร้างฝัน ส่งให้แม่ ทางบ้านนั้นแย่ แม่สู้ไม่ไหว เศรษฐกิจไม่ ดี ร่างกายแม่นี้ก็เปลี่ยนไป สู้งานหนักไม่ ไหว ลูกต้องจำใจ เข้ากรุงหางาน จากบ้านมาไกล ด้วยวัยกำลัง ศึกษา จบม หก หมดวาสนา จะต่อปริญญาเอามาเชยชม เข้ากรุงหางานฐานะทางบ้านไม่มั่นคง งานหนัก จะสู้ไม่บ่นเพื่อทุกคนครอบครัวอยู่ดี แม่จ้า ลูกมาอยู่กรุงเมืองไกล ไม่ต้องห่วงใย ลูกจะทำใจ ให้มันเข้มแข็ง งานหนักไม่ท้อ ลูกน้อ ยังพอมีแรง แม่อย่าระแวง ลูกนี้จะเดิน ผิดทาง สานฝันให้แม่ ดูแลครอบครัวทางบ้าน จะทนทำงาน ส่งเงินให้น้องได้ เรียน แม่ ทำงานหนัก หยุดพักน้องตั้งใจ เรียน ลูกจะพากเพียร หาเงินส่งน้อง กับแม่ มันคืออย่างค่ะ
มันมะพร้าว
น้ำมันมะพร้าวเหรอคะ มันคือน้ำมันมะพร้าวแล้วให้ทำอะไรคะเนี่ย
กินเพื่อบำรุงบำรุงสุขภาพดีที่สุดแหละ
ซื้อไปกิน เอา เอาวันแม่แม่ป้อน อืม
แซ่บบ่แซ่บบ่ เอาอีกจังหน่อย
กินกินเห็นอย่างเนี่ย
เอากินให้สุขภาพดีแหละเนาะ ให้ผิวพรรณสวยให้มันฆ่าเซลล์มะเร็ง
กินแล้วจะฆ่าเซลล์มะเร็งแล้วผิวพรรณเปล่งปลั่งนะคะ อายุสามสิบห้าแล้วก็จะกลายเป็นหน้าเด็กยี่สิบกว่าๆ
อายุสิบแปด